猪肉猪肉เนื้อหมู 排骨排骨ซี่โครงหมู แล้วเรามาดูส่วนต่างๆของเนื้อหมูกันนะคะ จู้โถ จู้โถ หัวหมู และในส่วนของเนื้อหัวหมู เราเรียกว่า จู้โถโร่ จู้โถโร่ จู้เอ๋อตัว จู้เอ๋อตัว หูหมู คำว่าเอ๋อแปลว่าหู เอ๋อตัวแปลว่าใบหู จู้เอ๋อตัวก็คือส่วนใบหูของหมูนั่นเองค่ะ จู้เจี๋ยโร่ จู้เจี๋ยโร่ เนื้อแก้ม เฉียนจิ่งโร่ เฉียนจิ่งโร่ เนื้อคอ เนื้อสะบัก คำว่าเฉียนแปลว่าด้านหน้า คำว่าจิ่ง แปลว่าคอ คอส่วนหน้าก็คือส่วนสะบักนั่นเองค่ะ นอกจากนี้คนจีนยังเรียกส่วนนี้ว่า 梅花肉 梅花肉 คือเนื้อดอกเหมย เพราะเมื่อผ่าเนื้อตามขวางแล้ว จะเห็นลายเนื้อสลับกับไขมัน เหมือนกิ่งก้านของดอกเหมยค่ะ เฉียนผายโร่ เฉียนผายโร่ เนื้อซี่โครงหน้า เฉียนถอยโร่ เฉียนถอยโร่ เนื้อขาหน้า และถัดลงไปเป็นส่วนข้อหมู เรียกว่า จู้โจว จู้โจว ข้อหมูหรือส่วนคาจัก จู้ถี จู้ถี กีบเท้าหมูหรือคากิ หลี่จีโร่ หลี่จีโร่ เนื้อสันใน และในส่วนกระดูกสันหลังของหมูนะคะ เรียกว่า หลงกู หลงกู แปลว่ากระดูกมังกรค่ะ ในส่วนของสันในเรียกว่า หลี่จี หลี่จี และในส่วนของสันนอกเรียกว่า ว่ายจี ว่ายจี 五花肋条五花肋条เนื้อซี่โครง 五花肉五花肉หมูสามชั้น อู่แปลว่าห้า คว้าคือลักษณะเป็นดอกหรือเป็นปุย อู่ควาโร่ในความหมายของภาษาจีนก็คือเนื้อห้าชั้น ซึ่งคนไทยเรียกว่าหมูสามชั้น แต่ถ้าดูดีๆมันก็มี5ชั้นจริงๆนะคะ ถุนเจี้ยนโร่ ถุนเจี้ยนโร่ เนื้อสะโพก จู้เหวยป้า จู้เหวยป้า หางหมู แล้วเรามาดูอาหารที่ทำจากหมูกันบ้างนะคะ โร่ซง โร่ซง หมูหยอง ตงพัวโร่ ตงพัวโร่ หมูตงปอ ตั้งชื่อตามซูตงปอ กวีและนักกินอาหารสมัยราชวงศ์ซ่ง เป็นอาหารประจำเมืองหางโจว ทำโดยการทอดหมูสามชั้น และนำหมูนั้นมาตุ๋น โร่ซือ โร่ซือ หมูเส้น เยี่ยนโร่ เยี่ยนโร่ หมูเค็ม หมูตากแห้ง กงหวาน กงหวาน ลูกชิ้นหมู ชาเชา ชาเชา หมูแดง 猪肉末 猪肉末หมูบดหรือหมูสับ 肉骨茶肉骨茶บักกุ๊ดเต๋ 肉骨茶คำนี้ถ้าแปลตรงตัวแปลว่าน้ำชากระดูกหมู โดยได้จากการต้มกระดูกหมูและเครื่องเทศหลายชนิด เป็นอาหารที่มีต้นกำเนิดจากสิงคโปร์ และนิยมแพร่หลายไปยังมาเลเซีย ไต้หวัน จีน รวมถึงประเทศไทย คำว่าโรกูฉา ออกเสียงเป็นภาษาฮกเกี้ยนว่า บักกุเต๋ จริงๆแล้วอาหารที่ทำจากหมูยังมีอีกหลายชนิดนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้คำไหนก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ